สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์นะครับ วันที่สิบนะครับ มีภารกิจช่วงเช้า รับข้าวพระราชทานในราชมงคลของหกครับ ครับ ตอนนี้ได้ทำภารกิจในการเดินทางนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ถึง
ไม่ถึงมันเดิน
ราชมงคลคลองหกนะครับผม ทีมงานเทศบาลธัญบุรีพร้อม
ไอโอ
ทำภารกิจหน้าที่นะครับ
ไอโอ
ในการรับข้าวพระราชทานนะครับผมเจอกันครับผม ครับตอนนี้ก็ได้เริ่มทยอยขนของนะครับลงแล้วนะครับผม ของที่พระราชทาน
ท่านนายกเหล่ากาชาดท่านนายอำเภอและท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีมอบกล่องอาหารปรุงสุกนะคะในโครงการโคพระราชทานในพัฒนาสภากาชาดไทยซึ่งได้ในช่วงนี้มหาวิทยาลัย
ครับ ตอนนี้ก็ได้รับข้าวนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ทำภารกิจการยกข้าวกันนะครับผม ครับตอนนี้ก็ได้ ยก ข้าวพระราชทานนะครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลงที่เทศบาลกันครับผมเพื่อแจกประชาชนครับผมตามนโยบาย ครับตอนนี้ก็มีรถนำขบวนนะครับเข้าสู่เทศบาลธัญบุรีครับผม ครับตอนนี้ภารกิจของเรานะครับก็ได้นำข้าวพระราชทานนะครับมา ส่งถึงจุดเทศบาลธัญบุรีนะครับผม เดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้แล้วภารกิจเราขอให้แจกชาวประชาชนนะครับ ตามหมู่บ้านนะครับผม ครับตอนนี้ก็จะเอาข้าว ลงเรียบร้อยนะครับผมรอ ตัวแทนแต่ละชุมชนหมู่บ้านมารับข้าวพระราชทานนะครับ นี่ครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยนะครับ ไปแจกตามชุมชนหมู่บ้านนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ได้เอาของนะครับ ของสภากาชาดนะครับของประเทศมาแจกตามชุมชนหมู่บ้านนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เลยเอาของสภากาชาดนะครับของพระเทพนะครับมาแจกชุมชนหมู่บ้านนะครับผม
สองคนไอ้น้อย
สองคนสองสองสองนุ้ยมานุ้ยเอาแค่
อยู่กันสองคน
สองคน ออกมาไหวไหมคะ เดินออกมาเลย
ครับ
เดินออกมาเลย
เราจะให้แค่แค่จริง
นี่ครับก็ได้มาแจกชุมชนตามหมู่บ้านของโรงละครนะครับ
อ่ะหยิบของไป หยิบของไปเลยหยิบของไปเลย
ของเจ็ด นี่ก็เป็น หมู่บ้านที่สองนะครับผมที่มาแจกของสัมภาระ นะครับผมของสภากาชาดไทยนะครับ
พี่จ๋ายอ่ะวันนี้ตำรวจมาดิ
ครับ
เขาบอกครับอยู่ในรถเนี่ย
พอแล้ว
เป็นหมู่บ้านเดียวกันนะครับผมสอง ครับ ก็เป็นหมู่บ้านชุมชนหลังที่สองนะครับที่มา
หนึ่งสองสาม
ครับตอนนี้ก็ได้จบภารกิจนะครับ นำข้าวรับพระราชทานนะครับแจกชุมชนนะครับผม ยังไงผมขอปิดคลิปนี้นะครับผมอย่างน้อยก็เป็นครั้งที่สองนะครับ ได้ทำเพื่อประชาชนนะครับของสมเด็จพระเทพนะครับผมก็เป็นภาคภูมิใจ อีกหนึ่งนะครับผม ยังไงผมขอทำภารกิจต่อนะครับวันนี้อยู่เวรครับเราจะไปดูกันนะครับว่า มีคลิปอะไรต่อไปหลังจากนี้ครับ